วิธีย้ายตัวเลือกแบบสินค้าไปเป็นสินค้าหลัก ทำได้ง่ายๆตามขั้นตอนต่อไปนี้ เพียงเข้าสู่ระบบหลังร้าน เลือกเมนูสินค้า เลือกรายการแบบสินค้าที่ต้องการย้ายไปเป็นสินค้าหลัก จากนั้นกดแก้ไข ระบบจะแสดงหน้าแก้ไขรายละเอียดสินค้า ให้เลื่อนลงมาด้านล่างและดูที่หัวข้อรายงานทางด้านขวามือ คลิกเปลี่ยนแบบสินค้าชิ้นนี้ไปเป็นสินค้าหลัก กดโอเคเพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลง ระบบจะเปลี่ยนแบบสินค้าที่ถูกเลือกเป็นสินค้าหลัก จากนั้นกรอกรายละเอียดสินค้าให้ครบถ้วนก่อนกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็สามารถเปลี่ยนแบบสินค้าที่คุณต้องการให้เป็นสินค้าหลักได้แล้วล่ะค่ะ ติดตามวิดีโอคู่มืออื่นๆของเทพช็อปได้ที่นี่